กับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Granny นั่นเองนะครับผมเป็น Granny ภาคที่สามนั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมเคยเล่นไปแล้วแหละวันนี้เราจะมาเก็บแต้มกันนะครับท่านผู้ชมเราจะทำภารกิจสั้นๆง่ายๆเรียบง่ายสบายกระเป๋ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมคิดถึงผมไหมนะฮะไม่ได้ลงคลิปไปประมาณสองวันสามวันแล้วนะครับท่านผู้ชมผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับผมปีใหม่นี้นะครับผมจะได้มีวันหยุดนะครับผมสี่วันนะครับผมจะกลับต่างจังหวัดนั่นเองนะครับผมแล้วค่อยดูคอนเทนต์ที่ผมจะทำด้วยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มุ่งหน้ามาที่บ้านของคุณตาและคุณยายแกรนนี่แล้วนะให้ตายเถอะที่บ้านนี้มันก็จะมีกรงเหล็กอันเก่ามากเลยกำแพงบ้านนี่โคตรสูงเลยท่านผู้ชมให้ตายเถอะเราแหงนประตูขึ้นมาแล้วพบกับกล้องวงจรปิดอันหนึ่งซึ่งบนท้องฟ้านั้นมีดาวลูกไก่เต็มเลยนะฮะ นี่ก็คือบ้านหลังใหม่ของเขานั่นเองอยู่ๆประตูมันก็ล็อกเองนะครับให้ตายเถอะ แล้วจากนั้นก็จะมีเรื่องราวต่อจากนี้ไปผมไม่แน่ใจนะว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่าเราเป็นเหมือนกับคนที่บังเอิญหลงมาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ดูจากสภาพแล้วนะบ้านหลัง อือหือบ้านหลังนี้คุณตาคุณยายน่าจะถูกหวย แน่ๆเลย แกน่าจะถูกหวยนั่นแหละแกถึงซื้อบ้านได้ใหญ่ขนาดนี้ เราลองมา เคาะประตูดูดีกว่าไหมว่ามีใครอยู่หรือเปล่า ให้ตายเถอะ เฮ้ยนี่มันคุณตานี่แล้วก็ลูกซอง โอ้ my god โอ้ my พระเจ้ายอดมันจอดมากเลยอ่ะไอ้ตายเธอจุกไข่เลยอ่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ยวันที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอเคภารกิจที่เราจะมาทำวันนี้เป็นภารกิจที่ง่ายมากๆเลยนะผมจะตามหาหนังสติ๊กนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเค อันดับแรกเราก็กดยองๆนี่แหละเพื่อที่จะจับเอาเจ้าตัว กุญแจผีจากนั้นเราก็มาสะเดาะกุญแจแบบวิธี ง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะยากนิดหนึ่งนะในเนี้ยมีครบตี้เลยนะครับผมเป็นตี้คุณยายนะครับมีทั้งคุณยายคุณตาแล้วก็สเลนดิน่าเมียผมเอง ต้องเดินมาดูก่อนว่าแถวนี้มีอะไรหรือเปล่า ในนี้ก็ยังมีโครงกระดูกมนุษย์ เราจะต้องวิ่งออกไปข้างนอก มันไม่ได้น่ากลัวอะไรนะ มันน่ากลัวตรงที่ คุณตาเนี่ยแกเล่นลูกซอง ควงไงลูกซองแฝดอะแล้วแกยิงทีหนึ่งอะแต่ต่อให้เราวิ่งไกลๆแกก็ยิงโดนอะไรเงี้ย เปิดประตูมาปั๊บ เฮียแล้วเฮียแล้วไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซรีน่าโอ้โหจับแล้วอะเซรีโอ้ย โอ้ คุณยายตบ ตกบันไดเลย ตอนนี้ผมโดนจับขังอีกแล้วนะ ให้ตายเถอะ วันที่สอง เฮ้ย มาไวจบไวจังเลยวะเนี่ย ไซดีน่าเล่นมาดักตรงทางแล้วมันหนีไม่ได้ไง ถ้าเราวิ่งไปข้างหน้าเราก็ต้องเจอคุณยายแกรนนี่ไง ลงมาแถมหลบหน้าไซดีน่าไม่ได้ ตอนที่หลบได้เนี่ย ตอนที่ไซดีน่ามันหลุดออกไปแล้วเนี่ย แล้วผมก็ติดอะไรไม่รู้เมื่อกี้ เอาใหม่ เอาใหม่ เอา เปิดประตูไปปั๊บ ประตูบนอะ เราเปิดแล้วครับท่านผู้ชม เออ มันคงไม่มีอะไรหรอกนะ คุณยายปะวะ คุณยายแน่ๆเลย โอ้ย ขากระเพกเลยอ่ะ โดนแกตีนิดเดียวเองอ่ะ บอกเลยนะเกมของค่ายเนี้ยโคตรลื่นเลยครับท่านผู้ชมลื่นแล้วก็แบบ ภาพสวยมากเลยนะครับ ผมอยากให้มีแบบเกมอื่นๆมาอีกเยอะๆเป็นสิบๆเลยผมอยาก ผมติดตามอ่าค่ายนี้อยู่นะ ติดตามมานานแล้วด้วย ตั้งแต่แคสเกมแรกๆเลยอ่ะ ผมได้แรงบันดาลใจในการแคสเกมจากเอ่อช่องคนหนึ่ง เป็นไอ้นี่ครับ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นน้องคนหนึ่งแต่ว่า เหมือนกับน้องแกแค่เล่นเกมลงเฉยๆนะครับ แต่ว่าผู้ติดตามก็ไม่ได้เยอะมาก เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ออกไปก่อนดีกว่า หาก้อนหินก่อน เป็นเกมแกรนนี่ผมก็เข้าไปดูผมก็เลยสนใจว่า เอ้ย เราน่าจะลองทำดูเล่นๆดูบ้างนะ มันดีจังเลย ผมก็เลยลองมาทำดู แล้วทีเนี้ยผมก็ทำเล่นๆมาเรื่อยๆแหละ จริงๆอะผมทำ YouTube มา นานแล้วนะ ก่อนที่จะเป็นช่องเนี้ย มันจะเป็นช่องเก่านู่นด้วยนะครับผม เอฟ เค Diy อะช่องนั้นน่ะ มันเป็นช่องที่ผม ทำอันแรกเลย แล้วทีนี้มัน มันไม่คืออะครับท่านผู้ชมผมก็เลยแบบ เออ ยกเลิกไป ล่าสุดผมก็เลยได้ไปทำใหม่ ผมก็เลยไล่ลองทำใหม่ดู ก็ทำเป็นช่อง F เอ่อ ช่อง k.k Diy เนี่ยครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวดูของเฮ้ย เฮ้ย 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 มันวิ่งไม่ได้นะ มันวิ่งได้แค่นี้เอง น่าจะมีแบบปุ่มรันด้วยเนาะ ดีปะแล้วก็แบบ เป็นมุมมองไอ้นี้ด้วย อุ้ย ยังไงเห็นคุณยายแล้วครับ คุณยายเดินไปนั่นแล้ว ผมยังไม่เห็นเลยว่าคุณตาแกอยู่ไหน เฮียแล้วไง เฮ้ยเฮียแล้วอาฮ่าแล้วด้วย โอ้ เฮ้ย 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 ตายแน่ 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 เอ้ย ขอดูก่อนนะ พวกแกไม่ได้เดินมาที่นี่ก็ดีแล้วใช่ไหมเซล่า ผมหาของก่อน ผมต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว แกคงไม่ได้มาที่นี่หรอก ผมแค่ต้องหาของ อื้อหือภารกิจนี้ยังอีกยาวไกล ปึ๊บ แอบขึ้นไปชั้นสองโดยที่ไม่บอกใครดีกว่า กูเข้าก่อนเลย เข้าก่อนเลย อืม อันดับแรกก็แค่ต้องเก็บคุณตาให้ได้แค่นั้นเอง เก็บคุณตาได้ปั๊บถ้าเราได้ปืนอ่ะ จบเลยครับ แต่คุณตาแกจะหัวหมอนิดหนึ่ง ถ้าถ้าเราแย่งปืนจากแกได้อ่ะ แกจะตามต่อยเรา ตามติดด้วยนะ ตรงนี้ก็คือห้องของเซลิน่านั่นเอง ผมแค่ต้องหาตุ๊กตาเท็ดดี้นั่นให้ได้ จากนั้นผมก็จะเอามาให้เซลีน่าเฮียแล้วไง เฮียแล้วไง ยิงได้ปะล่ะ คุณตายิงผมได้ปะล่ะ เอ้ย ไม่ตึงเนี่ยโอ้ย ยิงไม่ได้ก็ไม่บอก แหม ให้รอไปตั้งนานเลยนะ ไปยังวะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน โลน ไปแล้ว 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 ผมจะลงไปนี่เลยแล้วกันเฮียแล้วลงยังไงวะ แล้ว โอ้ยเจอแล้วเว้ย กูลงเลย กูได้แล้วแหละ ป้าบเขาให้ ทิ้ง เราอย่าจับเด็ดขาด อย่าอย่าเพิ่งจับ ให้แกมีความรู้สึกนั่นหายไปก่อน เฮียแล้ว เฮ้ย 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 ตายแล้ว ให้แกไปก่อนนะ แกจะมีวลีติดปากของแกอยู่นะ แกไปยังวะ เฮียแล้วไง ให้ตายเถอะ มาแล้วเว้ย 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 แม่งเดินไม่หยุดด้วย ทำไมหยิบปืนตรงนี้ไม่ได้เลยวะ ดูกางเกงที่แกใส่ดิ มันเป็นเหมือนกางเกงหนังปลาดุกหรือเปล่าวะ เฮ้ยดูสิ กางเกงแกเป็นกางเกง เอ้ยขาเหมือนสไปเดอร์แมนเลยเว้ย เหมือนกางเกงสไปเดอร์แมนเลย เออ แต่ก้นคุณตาโคตรเรียวเลยว่ะ ไปยังวะ ไปแล้วแน่ๆ แกไปแล้ว เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียแล้ว เฮียแล้ว เฮียแล้วไง เฮ้ยสเลดิน่าก็มา มันยังไม่ถึงอีกนะไอตัวลิฟต์เนี่ย มันเป็นลิฟต์ส่งของครับท่านผู้ชม อย่างนี้นะ เก็บของปั๊บ เก็บของปั๊บ กดสวิตช์ปุ๊บ ขึ้นไปปั๊บเลยวินาทีนี้ เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วโว้ย แม่เจ้าโว้ย เราจะต้องไปปลดปล่อยสเลดิน่าก่อนสเลดิน่านี้นี่ไง ห้องนี้แหละ ที่เราจะต้องไปปลดปล่อยเธอ ป๊าบเขาให้เลย นี่แหละ เธอจะได้รู้ไง เออ อือหือ ไหนล่ะกุญแจเธอ เฮ้ย นี่มันกุญแจของอะไรวะเนี่ย แล้วจะรู้ไหมนี่ปะวะ ปึ๊บ อ๋อ นี่ต้องใช้แฉลง กุญแจของอะไรวะเนี่ย จำไม่ได้วะ เอาไงดีวะ ลงไปเลยวะ ลงไปแล้วไปหาของ ยายอยู่ล่างนี้ปะวะ เฮ้ย ผมรู้สึกว่ายายอยู่ชั้นนี้วะ ไม่แน่ใจเลยนะ ลงเลยปะ เฮ้อ นี่แหละ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว ไปเถอะ เอ้ย ตรงนี้ไม่มีคนเลยนะ จะเฮี้ยหรือเปล่า จะเจอหรือเปล่า ไม่เจออะไรหรอกมั้ง อันนี้มันไม่ใช่กุญแจของมันนะ มันไม่ใช่ด้วย ทำไงดีวะเนี่ย ผมไม่มีอะไรที่จะหยุดคุณตาได้เลยนะ ห้องนี้ประตูถูกเปิดไว้แถมมีกับดักหมีควายอยู่ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าผมจะไปได้หรือเปล่าอะ เรามาลองดูดีกว่า มันน่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอเค ไปดูในห้องนี้กันเถอะ เหี้ยเปล่าเจอเปล่าวะ ขึ้นไปแม่งชั้นสองเลยอะ ให้ตายสิ ผมยังหาอุปกรณ์นั้นไม่ได้เลยนะ ต้องมาดูก่อนว่าเจ้าตัวนี้มันเฝ้าอะไรไว้ กุญแจสีแดง กุญแจดอกเนี้ย มันเป็นกุญแจของอะไรวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจเลยเว้ย น่าจะเป็น เหมือนกับ โอ้ย คุณตาออกไปข้างนอกเลยเว้ย สบายใจได้ได้เลยครับ คุณตาออกไปข้างนอกแล้ว โอเค ได้เวลาเดินไปดูแล้วว่ะ ผมว่าชั้นสองนะมี ชั้น ชั้นหนึ่งนะมีดีเปล่าวะ เพราะว่าชั้นหนึ่งมีดีแน่ๆ เฮียแล้ว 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 ยายเจอ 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 ยายมาแล้ว มันยายมาแล้วโว้ย เฮ้ย ขึ้นยังไงวะ โอ้ย ยายไม่มา ยายยังไม่มา ยายยังไม่มา ดูก่อน ดูก่อนว่ายายจะมาหรือเปล่า แกไปแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย แกคงไม่ตามผมมาหรอกเนาะ ตรงนี้มันเป็นชั้น ชั้นสองปะ เป็นอะไรที่แบบไอ้นี่มากเลยนะ มันบีบหัวเฮียแล้วไงคุณตามาแล้วโว้ย มาแล้วเว้ย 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 ตาปืนโตด้วย หาที่ไปก่อน หาที่ไปก่อน ตรงไหนที่มันสามารถลงได้ ตรงนี้น่า น่าจะลงได้แน่ๆเลยอะ ลงไปตรงนี้หรือเปล่า ปั๊บ แล้วก็ ปึ๊บ เราดูคุณยายมองหน้าเราดีกว่า เดี๋ยวว่าผมว่าไปต่อกัน อี พี สองดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมผมว่า part นี้ยังไงก็ไม่ผ่าน เอาเป็นว่านะฮะ ใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ